การช่วงชิงอำนาจในชนชั้นปกครองสมัยล้านนาได้มีการกำจัดเสี้ยนหนามอำนาจโดยมีการลงโทษสูงสุดคือประหารชีวิตรองลงมาคือการตัดมือตัดเท้าและสุดท้ายคือการเนรเทศไปยังเมืองที่ห่างไกลการเนรเทศไปยังเมืองที่ห่างไกลเพื่อป้องกันการซ่องสุมกำลังเพื่อการกลับมาทวงอำนาจคืนและมีหนึ่งเมืองที่กษัตริย์ล้านนาถูกเนรเทศไปอยู่เมืองนี้ถึงสามพระองค์เมืองน้อยตามหลักฐานตั้งอยู่ระหว่างเมืองปายและเมืองแหงหรือเวียงแหงในปัจจุบันเมืองน้อยเมืองโบราณดินแดนชายขอบอาณาจักรล้านนาปัจจุบันตั้งอยู่บ้านเมืองน้อยตำบลเวียงเหนืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนชื่อของเมืองน้อยปรากฏในเอกสารประวัติศาสตร์ล้านนาในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ว่าเป็นที่คุมขังพ่อท้าวบุญเรืองบุตรชายองค์เดียวของพระเจ้าติโลกราชกษัตริย์ผู้ครองอาณาจักรล้านนาซึ่งถูกใส่ร้ายจนถูกเนรเทศมาอยู่เมืองน้อยและถูกประหารในเวลาต่อมาการเดินทางมาเมืองน้อยมาได้สองเส้นทางจากอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจากอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่และครั้งนี้ผมเดินทางจากอำเภอเวียงแหงเพื่อไปยังเมืองน้อยระยะทางสามสิบกิโล นี้ ขึ้นมาได้ประมาณ ห้าถึงหก กิโล ก็จะเจอ ฐานปฏิบัติการเฉพาะกิจหัวปายอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดัง กรมอุทยานแห่งชาติ นี่ครับ ถ้าจากตัวอำเภอเวียงแหงเลยสิบสามกิโล แต่ถ้ามาจากวัดกองลมก็จะประมาณ อืม หกถึงเจ็ด กิโล อันนี้ จะไปอำเภอปายได้ตัดไปอำเภอปายได้ประมาณ สี่สิบห้ากิโล นะครับทาง ทางไปอำเภอปาย แต่ถ้า ตรงเข้าไป ไปดอยดำ สิบห้ากิโล ขึ้นไปประมาณ สามสี่ กิโลก็จะเจอจุดชมวิว แล้วเข้าไปอีกก็จะเป็น โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ดอยดำ นะครับ นี่เป็นฐานปฏิบัติการพี่ๆทหารพี่ๆอุทยาน อุทยานแห่งชาติ ห้วยน้ำดัง จากด่านอุทยานห้วยน้ำดังหน่วยหัวปายก็จะประมาณนี้ครับเป็นทางดินแดงลูกรังตลอดเส้นทางเพราะว่าอยู่ระหว่างการเริ่มปรับปรุงมีการปรับหน้าดินไว้รอทำถนนคิดว่าอีกไม่นานถนนเส้นนี้ก็น่าจะสวยอีกเส้นหนึ่งเลยครับ ขี่มาสักพักก่อนถึงบ้านเมืองน้อยอีก สามถึงสี่ กิโลก็จะเจอสามแยกไปบ้านกิ่วหนอโครงการบ้านยามชายแดนบ้านดอยผักกูดโครงการฟื้นฟูแม่น้ำปายแล้วก็อีกหลายๆหมู่บ้านที่เป็นชาวกะเหรี่ยงที่อยู่บริเวณอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยครับ
เป็นเมืองน้อยไกลไหมครับ
ไม่ไกลครับ
ไม่ไกลเนาะ
ประมาณสัก สามสิบ
อ๋อขอบคุณครับ
ในที่สุดผมก็มาถึงบ้านเมืองน้อยก็ขอจอดพักให้หายเหนื่อยเพื่อพอที่จะได้สอบถามข้อมูลจากชาวบ้านบ้าง
สวัสดีครับ นี่อันนี้นี่เป็นบ้านเมืองน้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ มันก็จะมีอยู่แค่แค่แค่นี้ใช่ไหมครับหรือว่ามีเยอะครับ
หยอกหมู่บ้านครับ
แค่หมู่บ้านนี้
มีมีอยู่เยอะครับ
อ๋อแล้วพระธาตุดอยดอยหัวช้างอยู่นะครับ
ข้างบนนะครับ
ไปไกลไหมครับ
ต้องเดินขึ้นนะครับ
อ๋อแล้วแล้วในหมู่บ้านผมพักตรงไหนได้บ้างเนี่ยกางเต็นท์หรือว่าอะไรตรงไหนได้บ้างครับ
กลางเต็นท์
ตรงไหนดีเออผมโทรหาผมได้เบอร์ผู้ใหญ่เอ้ยพ่อหลวงแล้ว แกไม่รับสายเลย
หลวงสิทธิชัยอะ
ครับ
ดอยช้างสีเอ็มร้อยอะพี่
เรานอนนอนตรงตรงเจดีย์เก่าตรงเมืองตรงอะไรนะเจดีย์เก่านั้นได้ไหมอะไรนะที่ฐานเมืองเก่าอะ
นั่นก็ได้ครับ
ระแวกนั้น หรือนอนในวัดวัดน่าสนใจไหมน่าได้พอได้ไหมครับ วัดเขาจะมีวัดเอ่อพระวัดพระธาตุเมืองน้อยถูกไหมครับ
วัดนี่ข้างใน ตรง
วัดเมืองน้อย
วัดเมืองน้อย
อืม
ก็นอนได้ครับ มีศาลามีอะไร
อ๋อ
แต่ถ้าจะได้บรรยากาศก็กลับนี่ข้างล่าง
ตรงนี้นอนได้ไหมแถวนี้ตรงนี้มีวัดมีคนอยู่ไหมแถวๆนี้
มีมีมีที่พักอยู่แต่ว่า ที่พักสงฆ์เหรอไม่ได้ ไม่ไม่มีคนอยู่แต่ว่าข้างบน ขึ้นไปอีกหน่อยมันจะเป็น วัดอีกวัดหนึ่ง ตรงเจดีย์เก่านี่มันจะเป็นสถานที่แบบ ที่ให้เที่ยวแล้วก็ที่พักสงฆ์ก็มีเป็นหลังเป็นหลังอยู่แต่ว่าข้างบนมันจะเป็นวัดขึ้นไปอีกหน่อยเลยไกลทุ่งนาไง
ผมโทรหาเบอร์ที่เขาให้ไว้ในเพจอะแล้วไปติดพระอาจารย์ที่แกอยู่กัลยาณิวัฒนาครับ
อาจารย์พระอาจารย์
พระอาจารย์เดี๋ยวผมพระอาจารย์สุชาติ
อาจารย์สุชาติ
ครับ
ใช่แกขึ้นมา
แกบอกว่าให้ไปนอนที่สำนักสงฆ์ได้เลยแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนไงครับ
สำนักสงฆ์
ตรงนี้เหรอครับเดี๋ยว
ข้างใน ครับ
ได้ครับเดี๋ยวเอาตามผม
นอนนี้ได้ครับ
เดี๋ยวผมขอดูก่อนในหมู่บ้านนี่มันไปไกลไหมครับตรงนั้น
ไปไหนครับ
เนี่ย
ไม่ไกลครับลงไปอีกหน่อย
ก็เท่ากับว่ามีแค่โซนตรงนี้แค่นี้
ประมาณสักสอง ครับผม
คือเมืองน้อยทั้งตำบล
ครับ
มีกี่หมู่บ้านครับเนี่ย
คุณกรองห้วยงูห้วยหกห้วยเฮีย เกี่ยวนอเกี่ยวนอ เพราะเมืองน้อยเนี่ยมีอยู่ประมาณ ห้าหกหมู่บ้าน
ห้าหกหมู่บ้านแต่ก็
แต่ถ้าขึ้นไปข้างบนก็เป็นบ้าน มุเซอร์
ตรงไหนครับ
หัวปลายสองแง่
อ๋อ
ขึ้นขึ้นขึ้นตรงเขื่อนครับ
หัว
การไฟฟ้า
ไอ้ตรงสามแยกเลี้ยวซ้ายลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ถ้าไม่มีผมมา อาศัยพี่แถวนี้ได้ปะเนี่ย
ได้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 
<laughs>
นอนกับผมก็ได้ผมก็อยู่คนเดียว
จริงป่ะ
ครับผม
อ๋อนี่ไงพระธาตุดอยหัวช้าง
ใช่ใช่
เดินขึ้นไปไกลป่ะครับชันไหม
ไม่ค่อยชันเขาทำเป็นขั้นบันไดขึ้นไป
บันได อ๋อเป็นขั้นบันได
เขาแต่ยังไม่ได้เทนะเขาขุดอยู่
แล้วเอารถไปจอดไหนได้ครับพี่
รถยนต์นะครับ
มอเนี่ยมอไซค์
มอเตอร์ไซค์จอดจอด
จอด
ถ้าจะขึ้นไปแล้ว
ครับ
ปีนดอยนะ ถึงปีน
ขี่เข้าทางไหนพี่
ขี่เข้าตามสวนมีทางแยกนะ
มีป้ายบอกอยู่ครับอ๋อ เดี๋ยวผมไปวน survey ดูก่อนถ้าไม่มีผมจะมาขออาศัยพี่
ได้ได้ได้
เนี่ยกางเต็นท์แถวนี้ก็ได้ครับนี่บ้านบ้านใครไม่รู้ได้ป่ะ
เป็นพระเอาญาติกันนั่นแหละ
อืม
กลางนี่ก็ได้
นี่เนินนี่เลยนี่
ข้างบนนี่ก็ได้ ตอนเย็นเขาจะมานั่งหิงไฟกันเต็มนะ ที่ที่ก่อไฟไว้
เอาละครับ จริงไหมน่าสนุก
ตอน ตอนเย็นกับตอนเช้า
มีเครื่องดับดับหนาวไหมครับ
มี
<laughs>
เบียร์บ้างเหล้าขาวบ้าง
อ๋อ นี่ผมขอขี่วนดูสักสักแป๊บหนึ่งหาหาทำเลก่อนแล้วตอนเย็นถ่ายรูปตรงไหนได้มั้งครับ
ตอนเย็น
ก็นี่เลยข้างบนบนนี่
ข้างบนนั่นแหละ ตอนเย็นๆกับตอนเช้า
อ่าเดี๋ยวผมขอวนดูก่อนพี่ถ้าถ้าถ้าไม่มีมันไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมขออาศัยเพราะว่าอยู่ใกล้คนมันน่าจะอุ่นใจ
ครับผม
อุ่นใจแล้วก็ได้บรรยากาศแบบชาวบ้านดีชอบ บ้านพ่อหลวงหลังไหนครับ เลี้ยวซ้ายหรือว่าไม่ต้องไม่ต้องเลี้ยวครับอ๋ออยู่ขวามือ เอาเหรอครับ กางเต็นท์ได้ใช่ไหมครับ
ได้ใช่กลางในศาลานี่ก็ได้นะคะ
อ๋อ สวยดีน่าสนใจ
วันนั้นเขาก็มากางกันที่นี่
เหรอครับมากันเยอะไหมครับ
มาสี่ห้าคนค่ะ
อืม ถ้าตอนถ้าตอนเย็นผมขึ้นไปนี่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้
ลงมามันจะมืดไหมถ้าเกิดขึ้น
บต้องไปประมาณเนี้ยโอเคเลยเพราะว่ามันมืดเร็วเนาะค่ำเร็วอะ
อืมใจผมจะมาเก็บจะมาจะมาอ่าตามหาพระธาตุเก่าไอเนี่ยครับเมืองเก่า
อ๋อพระธาตุเก่า
แต่ถ้าขึ้นข้างบนจะเห็นเลยใช่ไหมครับ
ก็เห็นอยู่นะคะแต่ไม่ค่อยชัด
มีต้นไม้บัง
ต้นไม้
อ๋อ
อืม ถ้าเป็นพระธาตุนี่ไปตอนเช้าๆอากาศก็ดีนะคะแต่จะมีหมอก
อืม อันนี้คิดให้คิดตังค์ผมยังไงครับเนี่ย
โอ้ไม่คิดค่ะ <laughs> ไม่คิดไม่เคยคิดเลย
โอ้ย งั้นผมสั่งก๋วยเตี๋ยวก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวค่อยกินเสร็จเดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบน
และในที่สุดผมก็ตามหาจนพบกับโบราณสถานเมืองน้อย ตั้งอยู่ริมน้ำน้อย ชานหมู่บ้านเมืองน้อย แม่น้ำน้อยนี้จะไหลไปรวมกับแม่น้ำปาย และไหลลงสู่แม่น้ำสารวินในที่สุด เช่นเดียวกับเมืองเนรเทศอีกหลายเมือง เช่น เมืองโยมใต้ เมืองศาสตร์ เมืองนาย ทั้งหมดนี้ตั้งอยู่ในกลุ่มลุ่มน้ำสารวิน สันนิษฐานว่าเป็นกลุ่มการเมืองในเชียงใหม่ เรียกกันว่ากลุ่มลุ่มน้ำคง จึงเลือกเมืองชายแดนฝั่งสารวิน เป็นเมืองเนรเทศ การเนรเทศในล้านนาเกิดขึ้นหลายครั้ง เช่น พญามังรายได้เนรเทศพระโอรสขุนเครือ ไปอยู่เมืองนาย เมืองในเขตรัฐฉานในปัจจุบัน พญาชัยสงครามหรือขุนคราม เนรเทศพระโอรสไปอยู่เชียงตุง เจ้าสามฝั่งแกน เนรเทศโอรสท้าวลกให้ไปอยู่ที่ขุนยวมใต้ ท้าวลกหรือพระพิลกยึดอำนาจคืนจากพระบิดา ก็เนรเทศไปอยู่เมืองศาสตร์ในรัฐฉานพม่าในปัจจุบัน พ่อท้าวบุญเรืองบุตรชายองค์เดียวของพระเจ้าติโลกราช กษัตริย์ผู้ครองอาณาจักรล้านนา ซึ่งถูกใส่ร้ายจนถูกเนรเทศมาอยู่เมืองน้อย และถูกประหารในเวลาต่อมา และที่นี่ยังเป็นที่ประสูติของกษัตริย์ล้านนา ราชวงศ์มังรายอีกสองพระองค์ พระยอดเชียงราย พระเกศเกล้า ภายหลังได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ล้านนาและถูกเนรเทศมาที่เมืองน้อยอีกครั้ง หลังจากนั้นชื่อของเมืองน้อยก็ถูกหายไปจากประวัติศาสตร์ จนเมื่อพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบห้า เมืองน้อยได้ถูกฟื้นฟูขึ้นอีกครั้ง โดยกลุ่มชาวไทยใหญ่ โดยการนำของปู่ฮ้อยสาม หรือพญาแสนธานีพิทักษ์ ผู้ครองเมืองแหงเหนือและเมืองแหงใต้ จากการเชื่อมโยงทางประวัติศาสตร์ ปู่ฮ้อยสามได้ไปสร้างบ้านแปลงเมืองที่บ้านแม่ละนา เมืองแพม เมืองแหง และเมืองน้อย จึงเชื่อได้ว่าเมืองน้อยเป็นพื้นที่ดั้งเดิมของอาณาจักรล้านนา โบราณสถานบ้านเมืองน้อย จากการสำรวจของกรมศิลปากร พบเจดีย์ศิลปะล้านนา อายุราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และยังมีวิหาร ศาลาบาท กำแพง และซุ้มประตูโขง จากองค์ประกอบที่ค้นพบ เชื่อว่าวัดนี้เป็นศูนย์กลางทางศาสนาของผู้คนชุมชนบริเวณนี้ บ้านเมืองน้อย บ้านห้วยเฮียะ บ้านห้วยหก และบ้านกิ่วนอ นอกจากโบราณสถานเมืองน้อยนี้แล้ว ที่เมืองน้อยยังมีพระธาตุดอยหัวช้าง ซึ่งมีดอยอยู่ลูกหนึ่งท้ายในหมู่บ้าน มีรูปคล้ายหัวช้าง ทางวัดเมืองน้อย จึงรวบรวมกำลังศรัทธาขึ้นมาสร้างพระธาตุไว้บนยอดดอยนี้ จึงเรียกพระธาตุนี้ว่าพระธาตุดอยหัวช้าง และยังเป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามอีกที่หนึ่ง ในอำเภอปาย
นี่น้องอะไรครับเนี่ย
จังหวัดแม่ฮ่องสอนนี้เลย
นี่ ไกด์พาขึ้น ไม่เห็นเหนื่อยเลย น้องไม่เห็นเหนื่อยเลย หาที่หอบแล้ว
การเดินทางเข้ามาที่นี่ก็ใช้พลังงานกายมากพอสมควร แต่พลังใจของวันนี้คือการได้ออกมาตามหาในสิ่งที่อยากมาเห็น และก็ทำให้หัวใจพองโตได้อีกครั้ง พระธาตุเมืองน้อยเมืองน้อยในยามเช้าของฤดูหนาวกับอากาศที่ไม่ถึงสิบองศา แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกหนาวเลย เพราะผู้คนที่นี่ต่างเป็นกันเองและอบอุ่นมากๆ เมื่อแสงแดดในยามสายพอให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นมาบ้าง ชาวบ้านเริ่มออกไปทำงาน ทำไร่ ใช้ชีวิตตามปกติ แต่ที่ต่างจากทุกวันที่จะมีรอยยิ้มให้คนแปลกหน้าอย่างผม เช้าๆแบบนี้ยังไม่มีร้านค้าไหนเปิด ก็มีพี่มีพี่สาวคนสวยนี่แหละที่มีน้ำใจใส่ไปในไข่เจียวให้ผมได้อิ่มในมื้อเช้า
นี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
เฮ้ยไม่ได้
ไม่
<laughs> นี่เข้าเข้าดอย
ข้าวดอยค่ะ รู้จัก
ทำไมคนคนที่นี่ ยังน้อยมากที่เห็นยังคงความเป็นกะเหรี่ยง
ใช่ส่วนใหญ่เขา รับวัฒนธรรมจากข้างล่างมาหมดเลย
อ๋อ
แต่ก็ยังนี้อยู่ก็ยัง เหลือแต่คนที่อายุเยอะๆเนี่ย
ต้องนับถอยหลังไปกี่ปีครับถึงถึงยังแบบย้อนกลับไปกี่ปีถึง
โอ้ย สิบยี่สิบปีเลยมั้ง
โอ้สิบยี่สิบปีแล้วเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าตั้งแต่เขาเริ่มเข้าไปเรียนในเมืองกันก็ จะ เปลี่ยนไปเยอะเลย
แต่ก็ต้องต้องสนับสนุนนะเนาะ มันต้องหมุนตามโลกอะนะ
อืมใช่
ถ้าคนเมืองมันยังมาบอกว่าคนดอยต้องรักษาความดั้งเดิมไว้มันมันก็ไม่ไม่ยุติธรรมสำหรับ
จริงๆแล้วก็จริงๆถ้ารักษาดั้งเดิมมันก็
ถ้าผสมผสานกันมันก็ยังโอเคใช่ไหมครับ
อืม
เดี๋ยวเวียงแหงพวกชาวรีซอร์ชาวอะไรเขาก็ยัง ยังดั้งเดิมยังไม่นี่เท่าไหร่ครับ
อย่างดั้งเดิม ที่ตอนนี้เขาจะแบบรักษาดั้งเดิม
ตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาที่นี่ทำไม แค่หมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่ง แต่ตอนนี้ความรู้สึกได้ตอบไปหมดแล้วว่าเข้ามาที่นี่ทำไม และผมก็โชคดีที่ได้เข้ามาเจอผู้คนในบ้านเมืองน้อย ที่ได้ให้ข้อมูลให้ความรู้มิตรภาพและรอยยิ้มกลับไป แล้วผมก็จะกลับมาเยี่ยมเยียนใหม่ในเวลาที่เหมาะสม